มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอให้ท่านสามารถ
คุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทโตโยต้า มอเตอร์ประเทศไทย ร่วมเปิดประสบการณ์ในการขับขี่เหนือนิยามแห่งศักดิ์ศรีไปกับสุดยอดของรถอเนกประสงค์ กับทริป All New Fortuner Press Test Drive ยนตรกรรมอเนกประสงค์ตัวจริงที่สุดพิเศษ ร่วมกับขับทดสอบรถยนต์พิสูจน์สมรรถนะของ All New Fortuner บนเส้นกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา จุดเริ่มต้นณเดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทของความ exclusive ในทริปนี้ พร้อมดื่มด่ำความ exclusive ทั้งชิล กินดื่ม และการดูแลสุดพิเศษของคู่นักร้อง นักแสดง คุณลิเดียสรันรัตน์และคุณแมทธิวฉันทวานิชตลอดเส้นทางพร้อมมาแชร์เรื่องราวสำหรับทริป All New Fortuner Press Test Drive ในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการทดสอบสมรรถภาพของ All New Fortuner อย่างเต็มรูปแบบในด้านต่างๆ ทั้งด้าน Performance and Safety สู่ปลายทางที่สุดของบรรยากาศที่ปลดปล่อยจินตนาการสู่ค่ำคืนที่น่าจดจำกับ Exclusive Dinner ในบรรยากาศสไตล์ยุโรปที่ทาง Fortuner ได้เตรียมไว้ เช่น The Legend Concert โดยนักร้องสาวเสียงคุณภาพคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความ Exclusive ของ All New Fortuner เท่านั้น ซึ่งหลังจากนี้เราจะนำความหรูหราของ All New Fortuner ไปพบกับทุกๆท่าน ทั่วทุกภาคในกิจกรรมพิเศษกับ All New Fortuner Roadshow ในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนนี้ครับ